จุดเริ่มต้นสภามวยโลก WBC สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม OhmYakLao วันนี้ผมจะพามาเล่าถึงจุดกำเนิดของสภามวยโลก หรือเข็มขัด WBC ที่นักมวยอาชีพทุกคนใฝ่ฝันที่ได้มันมาครองถ้าพร้อมกันแล้วก็ Let's go WBC หรือ World Boxing Council ก่อตั้งขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 1963 โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก โดยเริ่มแรกมีชาติสมาชิกอยู่ 11 ประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกา อาร์เจนตินา อังกฤษ ฝรั่งเศส เม็กซิโก ฟิลิปปินส์ ปานามา ชิลี เปรู เวเนซุเอลา และบราซิล WBC ก่อตั้งขึ้นโดยความคิดเริ่มแรกของประธานาธิบดีเม็กซิโกในขณะนั้น อย่างอโดโฟ โลเปส มาเตโอส เพื่อจัดตั้งองค์กรที่รวมคณะกรรมการต่างๆทั่วโลกไว้ด้วยกัน และพัฒนาขยายตัวของมวยสากล WBC เป็นสถาบันที่ให้มีแชมป์โลกเยาวชนสำหรับนักมวยที่อายุไม่เกิน 23 ปี และยังมีแชมป์เข็มขัดเงิน รวมถึงแชมป์เข็มขัดเพชร โดยเริ่มแรกในปี 2009 และ 2010 สำหรับนักมวยที่ได้ครองแชมป์เหล่านั้น ยังไม่ใช่แชมป์โลก หากแต่มีสถานภาพเหมือนแชมป์เฉพาะกาลสำหรับการรอชิงแชมป์โลกครั้งต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ได้ก่อให้เกิดความวิพากษ์วิจารณ์ให้กับหมู่แฟนมวย และสื่อมวลชน ว่าทำให้เกิดความสับสน เพราะทำให้ในแต่ละรุ่นมีแชมป์มากถึง 2-3 คนทำให้การเป็นแชมป์โลกไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ และไม่มีคุณค่าเหมือนแต่ก่อน ทั้งที่เมื่อก่อน WBC ก็มีแชมป์เฉพาะกาล และแชมป์ WBC International หรือแชมป์โลกเงา ซึ่งมีสิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกอยู่แล้ว WBC มีกติกาที่แตกต่างไปจากสถาบันมวยสากลระดับโลกอื่น ๆ เมื่อมีการชิงแชมป์โลกจะมีการเปิดเผยคะแนนของกรรมการทั้ง 3 คน เมื่อหมดยกที่ 4 และยกที่ 8 ด้วยกติกานี้เริ่มขึ้นเมื่อปี 2007 ปัจจุบัน WBC มีมอริซิโอ สุไลมาน ชาวเม็กซิกัน เป็นประธานสถาบันอยู่ หลังจากโซเซ่ สุไลมานที่เป็นประธานตัวจริง และเป็นบิดาของมาซาริโอทำหน้าที่ยาวนานถึง 38 ปี ถึงแก่กรรมไปในต้นปี 2014 WBC ถือเป็นสถาบันมวยสากลที่ได้รับความยอมรับและมีมาตรฐานที่สุดในโลก มีจำนวนชาติสมาชิกมากที่สุดในโลก และนี่คือจุดกำเนิดของ WBC หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ ผม OhmYakLao ก็ขอกราบลากันเพียงเท่านี้